ให้ทีมงานเตรียมแซกโซโฟนเอาไอ้คลาริเนตให้ให้แต่งด้วยนะ
อ่า มีคลาริเนตให้ให้พี่แต๋งไหมครับ
เตรียมคลาริเนต มา
พี่เขาถือมาด้วย
ไหนไหนไม่ไม่ไม่
พี่พี่มาดูคอนเสิร์ตพี่ถือคลาริเนตมาด้วย
เข้าเข้าเข้าไฟหน่อยดิ
ผมเนี่ยนะ ตั้งใจมาดูอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมสงสารคนดูคอนเสิร์ตเฉลียงมากเลย นี่ผมดูครั้งแรกนะ โคตรเมื่อยตูดเลย มา ขึ้นรถไฟฟ้ามาจากบ้าน จะมาดูดนตรีที่สยามสแควร์
อ่าอ๋อเขามี
เขามีดนตรี
เล่นกลางคืนไป
ลงรถไฟฟ้าก็เดินผ่านไอ้สยามสแควร์วัน
อ๋อ
เห็นรูปแกสองคนเนี่ย
อ่า
ก็เลยเฮ้ยมันมีอะไรวะ ก็เลยซื้อตั๋วเข้ามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเอาคลาริเนตมาทำไม มาเดี๋ยวเดินขึ้นรถไฟฟ้ามาดูนู่นนี่เอาคลา
สงสัยว่า
ไม่
ริเนตมาไหม
คือคือเวลามาอะกลัวขับรถมาเนี่ยกลัวคนจำได้ ก็เลยขึ้นรถไฟฟ้ามา
ฮะเขาเขามีแต่กลัวคนจำได้ต้องขับรถมา
แต่
คือรถไฟฟ้าคนมันเยอะนะพี่
เออก็ ก็แบบแบบกลมกลืนไง แล้วเวลาไปไหนผมก็จะชอบถือคลาริเนตอย่างเงี้ย เออโน้ตเพลงเนี่ยเอาไปประจำเลย
มันเป็นกระเป๋าตังค์หรืออะไรวะคลาริเนตเนี่ย แล้วถือโน้ตมาด้วย
ถือด้วย
เออ
บางทีบาง
บังเอิญบังเอิญนะมันเรื่องบังเอิญบังเอิญโอ้ย
ไม่ไม่น่าเชื่อว่าแกสองคนจะเชิญขึ้นมา
บังเอิญบังเอิญ
นี่ เซอร์ไพรส์มากเลย
แล้วไอ้ไอ้โน้ตที่กระดาษที่ถือมาด้วยก็บังเอิญบังเอิญเป็นโน้ตเพลงเพลงนี้ป่ะ
โอ้ my god
ความความจริงมีอีกหลายเพลง แต่ แต่ว่าไอ้
คุณสมบัติ
ไอ้ขนุนเป่าไปหมดแล้ว ไอ้น้องขนุนเป่าหมดแล้วเป่าดีซะด้วย เรายังไงยังไงจะให้เล่นเพลงนี้
ก็ ก็ที่ไปอัดเสียงมาไงก็อยากให้พี่เป่า
เออ
โอ้โหนี่
ให้ฟัง
เรื่องอัดเสียงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เจี๊ยบเล่าให้ฟัง
เฮ้ย
ยาวนิดนึงแต่โคตรโคตรสนุกเลย
ไป
อ่าอ่า
อ๋อที่บอกว่า ตอนแรกยังไม่บอกว่าให้ใครร้องไปแต่ไก่โหคนแรกเลย
เล่าเล่าเล่าก่อนก็ได้เล่าก่อนก็ได้
เขาอยาก
เอาจะเล่าก่อนนะได้ ก็นัดอัดเสียงที่ห้องบันทึกเสียงนะครับแล้วก็จะบอกว่ามีเกียงมีเจี๊ยบมีแต๋งแน่ๆแล้วไปก็ไปเจอที่นั่นคุณประภาสก็ไปดูแลด้วยนะครับ
ดีดีใจไงไม่ได้อัดเสียงมาสามสิบแปดปี
เล่นไปแล้วมุกนี้เขาเล่นไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเหรอ
ไม่ถึง ไม่ถึง
คืองี้ส่ง เขาเรียกอะไรอ่ะเนื้อเพลงมาให้ส่ง demo ทำนองมาให้มีไกด์ร้องอะไรผมก็เอามาแล้วก็หัดร้อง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  วันอัดเสียงผมก็ไปเลยนะครับไปคนแรกเลยแล้วก็เขายังไม่เปิด ไอห้องอัดเขายังไม่เปิดคือ
นัดบ่ายสามไปตั้งแต่บ่ายสอง
ก่อนด้วยจริงๆอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวมารอบนึงแล้วแล้วก็ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับมา ก็ยังไม่เปิด
อ่า
ก็เออไอติมอีกสักถ้วยแล้วก็ไปกินไอติมเออได้เวลาพอดีเปิดปั๊บก็เข้าไปเออพี่มาอัดเสียงครับเขาก็ดูเออพี่เฉลียงเชิญครับเชิญครับอะไรเงี้ยแล้วก็ตามมาด้วยแต่งเขาก็อัดเสียงแซกอยู่ผมก็ซ้อมไปเลย
ปีเสียงคลาริเนตเขาเรียกเขาเรียกคลาริเนต
เออปี คลาริเนต
คลาริเนต
แต่งก็อัดไปผมก็ซ้อมไปซ้อมไปซ้อมไปแล้วเกียงก็ตามมาพอดี ตามเวลานัดเป๊ะเลยนะครับ แล้วพออัดปีเสร็จก็เกียงเข้าร้อง เกียงก็เข้าร้อง จิกก็บอกให้เกียงร้องไอ้เราก็เดี๋ยวก็เออไปสลับท่อนกัน
ดูเนื้อตามไปด้วย
เราก็ร้องตามไป ได้แล้วเออ ร้องดังๆด้วยนะจิกมันจะได้เอ้ยเจี๊ยบร้องดีไว้อะไรเงี้ยนะ พยายามร้องดังๆสุดท้ายมาเป็นเพลงอย่างที่ท่านจะได้รับชมรับฟังนะครับ ผมร้องว่า ลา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  ทั้งเพลง มีเท่านี้
ไม่ แล้วที่แย่คือผมไม่ได้อยู่ด้วยผมเป่าเสร็จแต่ผมก็กลับก่อน
อ๋อมันมีอีกนั่น วิว มีเท่านี้ แล้วร้องไม่ตรงด้วยนะเพราะไม่ได้ซ้อมมา เขาบอกพี่ร้องจังหวะนี้สิเจอเจอ
พี่ พี่ซ้อมแต่ที่เป็นเนื้อร้องมาหมด
เออ
แต่ไอ้ลาลาลาวีดูอะไรไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลยอืมเรียบร้อยนะสุดท้าย แล้วกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายด้วย ช่วยเขาปิดห้องอัด ใส่กงใส่กรให้ ไปแล้วนะ วีฮู
เรามาฟังเพลงใหม่เพลงนี้นะครับเป็นเพลงรักในแบบเฉลียงครับ